แม่ต้องบอกว่ากฎหมายอ่ะมันมีข้อดีของมันอยู่แล้ว แต่มันดันมีข้อเสียที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้กระทำความผิดคนที่เป็นเหยื่อต้องดำเนินการเองทุกอย่าง
แม่ว่าณตอนนี้ยื่นฟ้องล้มละลายทางนั้นแล้ว อันนี้ทำแล้วถูกไหมฮะ
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วเอ่อ หลังจากนี้เนี่ย คิดว่าจะเดินหน้าต่อเรื่องนี้ยังไงฮะเอาเท่าที่พูดได้
ก็ตอนนี้คือก็เท่าที่คิดกันไว้คือเรื่องฟ้องล้มละลายก็ใกล้จะถึงวันที่จะ
อืม
กำหนดแล้วอ่าใช่ก็
ใกล้แล้วอ่า
ขอให้ถึงวันนั้นก่อนแล้ว
อืม
ค่อยนั่นอีกทีหนึ่ง
ครับครับเอ่อทางนั้นเนี่ยเขามีธุรกิจด้วยถูกไหมฮะทางคู่กรณีเขาทำตลาดเหรอครับ
ค่ะค่ะ ที่ที่ทราบนะคะต้องบอกว่าที่ทราบอ่าก็คือรู้ว่าพ่อเป็นเจ้าของตลาด
อืม อืม ครับ
อ่าถ้าคนแถวนั้นก็คงจะรู้อยู่แล้วแล้วก็
อืม
เขาว่าตอนนี้คือที่ทราบก็คือเขาเปิดแผงขายปลาทูขายไข่ขายผลไม้
อืม
เอ๊ะเขาเนี่ยก็ไปทำมาหากินอยู่นะ
อืม
แต่เขาก็อ้างว่าเขาไม่มีทรัพย์สิน
อ่า
อาอาจจะไปอยู่กับทางครอบครัวเขา
ครับ
อาจจะไปอยู่กับทางในส่วนของสามีใหม่เขาอ่าแล้วเขาก็มีทำธุรกิจ
อ่า
อ่าทีเนี้ย
แบบนี้เออทีนี้
ผม ผมก็มองว่าจริงๆนะมันก็มีช่องทางหนึ่งคือคือถึงแม้ว่าจะไม่มีทรัพย์สินในชื่อเขา
อืม ครับ
จริงๆแล้วหลักกฎหมายอันนี้คุณแม่จะต้องคุยกับทีมทนายของคุณแม่หรืออะไรอย่างเนี้ยนะเพราะว่ามันมีมันมีเรื่องของหุ้นส่วน
อืม อืม
หุ้นส่วนตามกฎหมายเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นส่วนที่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์
ครับ
เขาเรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญ
อืม
ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยหมายความว่า ทำมาหากินร่วมกัน
อืม
ตกลงกันหรือจะเรียกว่าเป็นคณะบุคคลก็ได้คนหนึ่งทำหน้าที่เพราะเขามีงานแน่นอน
ครับ
เวลาเราฟ้องเนี่ยนะครับเราฟ้องทั้งห้าง
อ๋อฟ้องหมด
ก็ฟ้องไปเลยก็คนที่ทำร่วมกันน่ะทำธุรกิจเขาเขาเปิดแผงอยู่ใช่ไหมอ่ะก็ฟ้องเรียกเรียกชดเชยทรัพย์สินน่ะก็ก็คุณเป็นหนี้ของห้างอ่ะ
อ่า อืมอืม
เอ่อหรือตัวพ่อเขาบอกว่าแบ่งหน้าที่กันทำอันนี้ผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงอันนี้อันนี้เพิ่มให้เป็นช่องทางหนึ่งว่า
ครับ อืม
จะไปศึกษาดูแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าทำได้หรือไม่ได้นะต้องไปดูข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงมันไปได้ไหม
อืม ครับเขาจะเอาชื่อคนอื่นไปใส่เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนไม่มีรายได้ เวลาเราไปสืบทรัพย์ก็จะว่าเอ้ย ยึดทรัพย์อะไรไม่ได้เลย
ใช่เราไม่สามารถทำได้
ถูกไหมฮะ
ใช่
ซึ่งเขาเป็นอย่างนี้มาตลอดสิบปี
ใช่ถึงเขาจะใส่ทองเส้นโตเราก็ไม่สามารถบังคับว่าถอดสร้อยมาให้ฉันได้หรืออะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ทำไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
อืมเอ่อณวันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมถามกันเยอะก็ต้องถามทนายเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ทนายก็บอกแล้วว่ากฎหมายเนี่ยมันทำได้เท่านี้แหละ
ครับ
แต่คนก็จะถามย้อนกลับมาโอ้โหเนี่ยฝั่งนั้นขับรถขอโทษนะฮะ
ค่ะค่ะ
คนชนเสียชนคนเสียชีวิต
ครับ
อีกคนพิการ
ครับ
หมูจำคุกปีเดียว
ครับ
ศาลสั่งให้จ่ายหกล้านหกล้านจริงๆก็ไม่ได้เยอะด้วยนะฮะกับสองชีวิตเนี่ยก็ยังไม่จ่ายอีกเนี่ยมันมันจะมีหนทางแก้กฎหมายหรือยังไงไหมฮะ
คือ คือ ไม่ครับคือต้องบอกกฎหมายมันไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
ก็คือลงโทษแล้วถ้าเขาจ่ายเงินมันก็จบมันก็ไม่ได้มีไม่ได้มีกฎหมายไม่ได้มีข้อเสียอะไรในในส่วนของคดีนะเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าถ้าผมแนะนำสมัยนั้นเนี่ยก็คือแบบโอ้โหติดคุกจริงๆอ่ะเรายังอุทธรณ์ได้ว่าไม่พอติดคุกปีเดียวไม่พอเราบอกว่าอันนี้น้อยไปไม่มีการเยียวยาตอนนั้น
อืม ปีเดียวอืม
เราเราอุทธรณ์ค่ะอุทธรณ์เพิ่มโทษ
อุทธรณ์ไหม อ๋ออุทธรณ์เพิ่มโทษใช่ไหมอ๋อ
ใช่เขาอุทธรณ์ขอ
เออ
นี่ผมไม่
ลดโทษ
อ่าเขาอุทธรณ์ขอลดโทษ
อ๋อคือเขาก็สู้
แล้วศาลใช่เขาสู้ทุกชั้นจนชั้นอุทธรณ์เนี่ยเหมาะ
อืม
อ่า
เรายื่นอุทธรณ์ขอเพิ่มเขายื่นอุทธรณ์ขอลดโทษว่าขอไม่จำคุกศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้น
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วก็ยื่นฎีกาอีก
ไม่เราขอให้เพิ่มด้วยไหม
ขอให้เพิ่มโทษค่ะ
อ่าขอให้จำนวนคุกติดคุกมาก
อืม
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นอ่าแปลว่าเขาก็ทำหมดแล้วอ่าเขา
เขาก็สู้
ทำมาหมดแล้วใช่
ก็สู้อ่าโอเค
อืม
เนี่ยเห็นไหมคือคือไม่ใช่ว่าคุณแม่ไม่ใช้สิทธิ์แล้วก็คือใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเต็มหมดแล้ว
ทำทุกอย่างแล้วทางนี้แต่ทางนั้นเขาก็สู้ทุกอย่างเหมือนกัน
ก็ก็ต้องบอกว่าก็เป็นสิทธิ์นะอ่าใน
ใช่ค่ะ
อืม
ทางกฎหมายแล้วก็ต้องยืนยันก่อนว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขา
อ่าใช่ใช่เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
ก็มีสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้
ต่อสู้ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าโอเคในเรื่องของสามัญสำนึกแล้วกันในเรื่องกฎหมายก็พักไปก่อนเนาะ
อืม ครับ
ในเรื่องของสามัญสำนึกเนี่ยในเมื่อคุณทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้อง
อืม
ต้องมาเยียวยาคือทางนี้ไม่ได้บอกว่าโอ้โหคุณต้องมาชดใช้เต็มหรอกเรารู้แหละว่าคุณมีแค่ไหน
อืม อืม
ถึงได้จุดหนึ่งเนี่ยคุณก็จบเอาง่ายๆว่าเทียบกับเคสคดีของที่มีคนขับเบนซ์ท่านหนึ่งเนาะ
อ่ะใช่ใช่
แล้วก็ไปชนเนี่ยพ่อแม่เขาเสียชีวิตอันนั้นเขารับเลี้ยงดูลูก
ส่งจนจบปริญญาอ่า
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมสุดท้ายเขาก็ไม่ติดคุกนะ
ครับ
คือศาลท่านก็จะปราณีคือจะเห็นว่าไอ้การชนคนตายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องติดคุกเสมอไป
ครับ
คือคือที่จะพูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกคือจะบอกว่าถ้าท่านเกิดเหตุหรือคนในครอบครัวท่านทำเนี่ยมันมีวิธีที่ท่านทำอย่างนั้นเนี่ยโอเคในช่วงแรกสังคมจะโจมตีนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายอ่ะเฮ้ยเราต้องเห็นใจเหยื่อเป็นเป็นเป็นสำคัญ
อืม อืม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 
อันนี้ผมว่าคุณแม่เขาก็ทำเต็มที่แล้วนักกฎหมายก็ทำเต็มที่แล้วก็อย่างที่บอกผมก็เมื่อกี้ก็เลยลองเสนออีกทางหนึ่งอ่ะลอง
ครับ อืม
อาจจะไปดูหนทางว่า
อืม
มันมีไหมอ่าไอ้ฝั่งนั้นใช้ช่องทางหลบหนีกฎหมาย
ครับ อ่า
ไม่มีชื่ออ่าไม่เป็นไรกฎหมายไม่ได้บอกว่าต้องมีชื่ออย่างเดียวนี่
ครับ
อ่าหุ้นส่วนเนี่ยคุณลองดูซิมันพอเป็นไปได้ไหมอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ก็ต้องก็ต้องสู้อีกอีกอีกสักยกหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ อ่า
คือก็บอกคุณแม่ว่าอย่ายอมแพ้ซึ่ง
สู้มาสิบปีแล้ว
สู้มาสิบปีแล้วแล้วอย่างอย่างน้อยคือคุณแม่ก็ไม่โดดเดี่ยวอย่างน้อยผมก็เชื่อว่ามีคนเนี่ยเข้ามาสังคมเข้ามาช่วยอยู่เรื่อยๆ
อืม ทั้งสังคม
ให้บอกว่าจิตใจปกติมันคงเป็นไปไม่ได้นะคนที่ที่เจอเรื่องราวเลวร้ายเรื่องราวเลวร้ายที่คนอื่นทำเรามาสิบปีอะ
ครับ อืม
เคยมีคนบอกว่าให้ลืมถ้าไม่เป็นเราจริงๆตอบไม่ได้หรอกมันลืมไม่ได้มันเป็นภาพจำติดตานี่อารมณ์ออกมาเราเห็นภาพนั้นซ้ำๆซ้ำๆตลอด
อืม อืม
ถึงจะคนจะเปิดในทีวีอะไรเงี้ยเป็นภาพรถชนอะมันก็เป็นภาพซ้ำนั้นแต่มันจะมีภาพซ้ำที่มันน่าน่าสะท้อนใจกว่านั้นกับสำหรับเราคนเดียวที่เราเห็น
อืม
สิ่งที่คนอื่นไม่ได้เห็นไงมันก็เลยไม่อาจ
ที่เราเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกกับสามีอืม
ต่อตาใช่กับภาพที่สามีปั๊มหัวใจภาพที่สมองลูกไหลออกมามันเป็นมันมันเป็นภาพติดตาใครบอกว่าลืมเรื่องเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่
อืม
มันไม่ใช่ว่าโดนแฟนทิ้งแล้ว
อืม
แล้วเริ่มต้นใหม่ได้อะมันเป็น
มันไม่ง่ายอย่างนั้น
มันเป็นแผลที่เรายังเห็นอยู่ทุกวันอะ
ครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปได้เราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไงแต่มันทำไม่ได้
อืม อืม
อืม
ถ้าถ้าวันนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะเรียกร้องจิตสำนึกจากคู่กรณียังไงนะแต่ว่าเอาเป็นว่าสมมุติถ้าคู่กรณีดูรายการอยู่ คุณแม่อีกสักเฮือกหนึ่งมีอะไรอยากจะบอกเขา
ให้
เชิญนะ
ให้ฝากบอกอยู่แล้ว
อ่า
ฝากทุกทาง
ฝากไป
อีกสักเฮือกฝากมาสิบปี
สิบปีแล้วแล้วเขาก็ยังเหมือนเดิมแม่ก็ไม่รู้ว่าจะฝากอะไรแล้วเอาจริงๆเลยนะก็คือยังไงทุกอย่างอ่ะคือเราอ่ะเข้าใจอยู่แล้วว่าคนไม่มีเงินอ่ะ
เออ
อย่างน้อยอ่ะเขาอ่ะติดต่อแม่ได้อยู่แล้วเหมือนในเพราะแม่ก็ไม่ได้ว่าไม่มีใครรู้จักอะนะคือถ้าเขาเข้ามาหรือโทรมาหรือว่าคุณแม่หนูขอแบบเดือนนี้ให้เป็นแพมเพิร์สสักห้าห่อได้ไหม
อืม ครับ อืมอืม
หนูช่วยเรื่องนมน้องได้ไหมหนูเห็นน้องกินไข่หนูให้ไข่น้องได้ไหม
อืม
หรือเดือนนี้หนูให้พันคือพยายามอ่ะเหมือนมันเหมือนหินนะที่เอาน้ำมาหยดใส่เราทุกวันอ่ะมันยังยังมีความที่ให้อภัยได้แต่อย่างเงี้ยคือ
อืม อ่าอ่า ไม่ทำเลย
ฉันไม่ทำอะไรเลยเธอมีคนช่วยเยอะแยะเธอขายของได้เธอก็อยู่ไปสิเธอนู่นนี่นั่น แม่คิดว่าเขาคิดว่าอารมณ์แบบนั้นว่าเขาคิดว่าเขาติดคุกแล้วก็คงจะจบ
อืม
ที่เหลือก็ไม่เป็นไรนี่เขาไม่มีอะไรอย่างที่เขาพูดในโพสต์นั่นแหละว่าเขายืดเต็มมันเขาก็เก่งจริงๆนะเขาก็ยืด
อืม เขาก็สู้ทางกฎหมายของเขา
จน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 จบเนี่ยสิบปีแต่ที่เขายืดจริง
คือคือ คือเขายังไม่จบคือไอ้ติดคุกเนี่ยมันชดใช้ทางอาญาแต่ทางแพ่งไงเขายังไม่ชดใช้สักบาทเลย
ๆใช่แต่แพ่ง มันยังไม่ชดใช้ใช่แต่ว่าที่เขาพูดว่าเขายืดจนจบอะ
อืม
อืม
เขาก็ยืดจริงๆจน
จนจะจบแล้วเนี่ย
จนจะจบแล้วอะคือเขาต้องยอมรับเขาเก่งกว่าแม่อีกนะเอาจริงๆ
จริงๆคุณแม่ใช้ใช้คำว่าเก่งกับทางนั้นนะแต่ผมอยากใช้คำอื่น ที่มันออกอากาศไม่ได้สักเท่าไหร่
คุณแม่พูดไม่ได้
ใช่ไหมฮะเออแบบนี้มันอืม
จริงๆนอกนอกจากเรื่องเรื่องว่าเขาสำนึกจริงๆพูดตรงๆถ้าคุณแม่บอกว่าคนแถวนั้นรู้อยู่แล้วจริงๆผมพูดอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากกฎหมายก็เป็นเรื่องของ
ครับ
social sanction
อืม
คือก็ถ้าสังคมอะรู้
กดดันทางสังคม
ก็ต้องกดดันทุกวันนี้เรากดดันเราโพสต์นู่นนี่นั่นถ้าถามผมอะเหมือนปกตินะในในในธุรกิจหลักทรัพย์ในธุรกิจอะไรเรารู้บริษัทนี้ไม่ดีไม่มีธรรมาภิบาล
ครับ อืม
เลิกไปใช้เขาครับ
อืม
เลิกไปอุดหนุนเขาครับ
อืม
ก็ลองดูสิคุณไม่เป็นไรคุณไม่มีรายได้ไม่เป็นไรเลิกอุดหนุน
อืม
บ้านเขาด้วยใช่ไหมครอบครัวเขาสนับสนุนให้ทำแบบนี้ใช่ไหมเลิกครับตลาดนี้ไม่ไปเดิน
อืม อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่ทำได้มากที่สุดนะก็ก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันอันนี้อันนี้ก็มันมันเราทำอย่างอื่นไม่ได้
ใช่ อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งในเมื่อตอนนี้กฎหมายก็ทำหน้าที่อย่างถึงที่สุดแล้ว
ครับ